พันแสงเขียนว่าพรรคกล้าธรรมกำลังกลายเป็นหุ้นการเมืองที่โดดเด่นมีมูลค่าที่น่าสนใจทำเอานักลงทุนทางการเมืองต้องพากันหรี่ตาจับความเคลื่อนไหวกันโดยไม่ต้องนัดหมายเพราะนอกจากหุ้นการเมืองแบรนด์นี้อยู่ในแดนบวกหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างพอใจเพราะภายในสัปดาห์เดียวสามารถกวาดทั้งได้สสเขต6เมืองชลเข้าสังกัดไปได้แล้วปรากฏว่ายังปิดจ็อบล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่16พฤษภาคม68ด้วยการเปิดพรรคต้อนรับอนุดิษฐ์นาครับอดีตรัฐมนตรีดีและการุณโหสกุลอดีตสสกรุงเทพมหานครของพรรคไทยสร้างไทยไปแล้วเรียบร้อยต้องถือว่าผลงานเข้าตานักลงทุนที่หวังเก็งกำไรจากหุ้นการเมืองค่ายนี้เพราะแม้พรรคประชาชนจะใช้วิธีโดงูเห่าแต่ไม่ยอมขับสสเขต6เมืองชลคือกฤษชีวธรรมานนท์พ้นพรรคย่อมไม่ใช่ปัญหาสำหรับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมอยู่ดีเพราะจากนี้ไปทุกการโหวตของสสกฤษจะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกับพรรคกล้าธรรมฝั่งรัฐบาลอยู่แล้วหมายความว่าไปลดแต้มของฝ่ายค้านแต่มาเพิ่มให้กับฝั่งรัฐบาลและยังเป็นการโชว์ผลงานให้กับร้อยเอกธรรมนัสแต่ผลงานที่ว่านี้ไปเข้าตาคนชื่อแพทองธารชินวัตรนายกหรือไม่นับว่าน่าสนใจทีเดียวแม้ผู้เป็นพ่ออาจจะพอใจแต่ไม่ได้หมายความว่าลูกสาวจะออกไปด้วยแม้พรรคกล้าธรรมจะหาแต้มมาเพิ่มให้กับฝั่งรัฐบาลส่วนที่ใครไปคิดว่าการปรับคณะรัฐมนตรีทุกการตัดสินใจนั้นอยู่ที่คนชื่อทักษิณอาจไม่ใช่ทั้งหมดยิ่งเรื่องบางเรื่องเบื้องหลังการตัดสินใจของนายกอิงยังมีคุณหญิงอ้อคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ผู้เป็นแม่มีส่วนสำคัญฉะนั้นหมากการเมืองจึงไม่ควรมองแค่ชั้นเดียว